สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับก็ วันนี้ลุงน้ำตาลได้เจ้ากาต้มน้ำตัวนี้นะครับ หม้อเขาเรียกอะไรหม้อ cooler ต้มน้ำร้อนนะครับเจ้าตัวนี้จะเป็นของ ลัคกี้เฟรม นะครับก็เนี่ยนะครับมันจะมีรุ่นอยู่ข้างหลัง ก็เป็น ลัคกี้เฟรม Water อะไรเนี่ย โบ Boiler อะไรเนี่ย Water Boiler Model อี ดับเบิลยู บี หนึ่งสามศูนย์ บี นะครับ ก็ กำลังไฟนะครับก็เป็นไฟบ้านสองร้อยยี่สิบวัตต์ถึงอ่าสองร้อยยี่สิบโวลต์ถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับก็ กินไฟที่ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับก็ มันจะมีผ้าตัวนี้มาหุ้มนะครับหุ้มเพื่อกันความร้อนด้านนอกนะครับเนี่ย มันจะหุ้มกันความร้อนอยู่ด้านนอกผ้าเนี่ยเดี๋ยวค่อยตอนนี้ถอดออกมานะครับก็ คืออาการ ตอนแรก ลูกค้าจ้างแจ้งมานะครับว่าสปริงตัวนี้นี่นะครับเนี่ยหัก สปริงตัวนี้หัก ซึ่งมันเป็นสปริงที่ ปิดเปิดนะครับเนี่ย มันจะเป็นสปริงปิดเปิด อย่างนี้นะครับ ถ้าเราเปิดขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะปล่อยน้ำ คือพอเปิดขึ้นอ่ะมันจะดึงสปริงนะครับ ดึงสปริงเจ้าตัวเนี้ย ขึ้นไปทำให้วาล์วเนี่ยเปิด น้ำก็จะปล่อยออก แต่ถ้าเราปล่อยลงอ่ะสปริงมันจะมันจะคลายตัวนะครับแล้วมันก็จะ ให้จุกก๊อกด้านในยางด้านในลงมาปิดรูนะครับก็จะทำให้น้ำในถังเนี่ยไม่ไหลออกมา ซึ่งเบื้องต้น คือ ทางลูกค้าเนี่ยแจ้งว่าสปริงหักนะครับนี่นะครับหักเป็นสองท่อนเลยมันก็เลยทำให้ น้ำไหลออกจากตัวนี้หลังจากเจ้าสปริงตัวนี้หักนะครับก็ น้ำก็ไหลซึมออกจากตรงนี้แล้วทีเนี้ย ลุงน้ำตาลก็เลย ไปเอาสปริง ซื้อหาสปริงตัวนี้นะครับก็หายากพอสมควรเลย ก็ไปได้ทางในเน็ตดูนะครับก็ ราคาก็ในครับสปริงแค่นี้เองเจ็ดสิบบาทนะครับ ก็มาเปลี่ยนให้เรียบร้อย ทีเนี้ย ลุงน้ำตาลก็เลยประกอบใส่เข้าไปตัวนี้นะครับก๊อกตัวนี้จะถอดได้ พอก็อ่าปรากฏว่าใส่เข้าไปปุ๊บน้ำตรงนี้ไม่มีหยดละ แต่ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆดันมามีน้ำหยดอยู่ตรงนี้ นี่นะครับตรงนี้ จุดที่แตกที่น้ำซึมออกนะครับก็เป็นตรงนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ตรงปลายเล็บเนี่ย เดี๋ยวไปดูสว่างสว่าง นี่นะครับตรงปลายเล็บ เนี่ยมันแตกอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะลอง เอาอีพ็อกซี่ เอากาวร้อนใส่แล้วอีพ็อกซี่ทารอบหนึ่ง แล้วทีนี้ จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ต้องเปลี่ยนเจ้าตัวนี้เลยนะครับหลังจากคลิปที่ลุงน้ำตาลถ่ายไว้ว่าน้ำมันหยดตรงนี้นะครับก็ มันก็ต้องเปลี่ยนเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับทั้งแท่งเลย เนี่ย ราคาก็ ไม่เท่าไหร่นะครับไม่กี่ร้อยแต่ประเด็นก็คือเจ้าตัวนี้รู้สึกว่าราคาจะพันกว่าบาท ตัวนี้รู้สึกจะ ประมาณนะถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ น่าจะไม่เกินสามสี่ร้อยหรือยังไงเนี่ยประมาณเนี้ย แล้วทีเนี้ยมันหาซื้อไม่ได้นะครับไปหาดูตามเน็ตตามอะไรก็หาซื้อไม่ได้ก็เลย ลุงน้ำตาลก็เลยเกิดไอเดียเดี๋ยวเราจะทำยังไงดีเพื่อให้ save cost นะครับเพื่อหนึ่งเราไม่ต้องไปเปลี่ยนเจ้าตัวนี้ตัวใหม่เนี่ยทั้งชุดเลยเนี่ยแล้วทั้งชุดเนี่ยมันจะมีแท่ง ระดับน้ำนะครับเจ้าตัวเนี้ย มันจะมีเนี่ยตัวเนี้ยตัวที่ออกมาเนี่ยมันจะมีแท่งระดับน้ำนี่ด้วยนะครับคอยบอกปริมาณน้ำเนี่ยแล้วทีเนี้ยถ้าซื้อทั้งตัว มันก็น่าจะหลายน่าจะหลายร้อยถึงน่าจะหลายร้อยนะครับถ้ามันจะเป็นชุดนี้เลยชุดแท่งระดับน้ำแล้วมาที่ก๊อกนี่ ก็มันน่าจะหลายร้อยลุงน้ำตาลก็เลยในเมื่อเปลี่ยนสปริงเสร็จแล้ว ทำยังไงดีก็เลยโอเคงั้นไอ้ที่มันแตกอยู่ตรงเนี้ยที่น้ำมันหยดออกนะครับมันเป็นรอยแตก เพราะว่า อาจจะ ลูกค้าอาจจะไปทำอะไรเพราะตอนแรกที่เอามาให้ลุงน้ำตาลนะครับเขาถอดมาแค่ก๊อกตัวนี้นะครับ ปลายก๊อกตัวเนี้ย ถอดมาแค่นี้เอง ถอดมาตัวนี้ออกมาก็เลยไม่รู้ว่าเขาไปทำยังไงก็ทำให้ตรงเนี้ยมันแตก ลุงน้ำตาลก็เลยเพื่อ save cost เดี๋ยว ลุงน้ำตาลก็เลยไปซื้ออีพ็อกซี่นะครับ นี่นะครับ อีพ็อกซี่นะครับก็เป็นกาวกาวชนิดหนึ่งนะครับกาว เชื่อมโลหะทาโลหะนะครับอีพ็อกซี่ก็เลยผสมแล้วเอามายาตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู นี่นะครับ เอามายา รอยที่มันแตกนะครับไอ้ตรงจุดที่มันแตก เพื่อ อีพ็อกซี่มันก็จะซึมเข้าไปในรอยแตก แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะแข็งตัวนะครับ มันก็จะแข็งตัว พอมันแข็งตัวเสร็จแล้วมันก็เหมือนเป็นการเชื่อมไปในตัวนะครับเชื่อมพลาสติกตัวนี้ไปในตัว ซึ่งลุงน้ำตาลก็ไม่แน่ใจนะว่าถ้ามันเจอความร้อนของเจ้าตัวเนี้ย มันจะอยู่ดีหรือเปล่าแต่เบื้องต้นก็ทำแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวค่อย ว่ากันที่ในเรื่องของอนาคตนะครับว่าเจ้าอีพ็อกซี่ตัวเนี้ยมันจะคงทนกับความร้อนหรือเปล่า แต่ โดยปกติก็น่าจะทนนะครับ เพราะลุงน้ำตาลเคยเอาเจ้าอีพ็อกซี่ตัวเนี้ยไปทาที่อ่า คอหม้อน้ำรถยนต์อ่าคอหม้อน้ำของลุงน้ำตาลนะครับซึ่งเป็นหม้อน้ำที่เจอความร้อนก็เหมือนคล้ายๆ ของเจ้าเจ้ากาน้ำร้อนนี่แหละความร้อนจะคล้ายๆกันซึ่ง มันก็อยู่นะครับมันก็ทนความร้อนได้ก็เนี่ยพอยาไว้เราก็ปล่อยให้มันแห้งนะครับประกอบเสร็จแล้วก็ปล่อยให้อีพ็อกซี่ตัวเนี้ย มันแห้ง เดี๋ยวอีกสัก ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับลุงน้ำตาลก็จะเอาน้ำมาใส่ใส่ให้เต็มนะครับ แล้วก็จะดูนะครับว่ายังจะมีน้ำหยดอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับ ถ้า ยังมีน้ำหยดอยู่ก็คงต้องไปซื้อตัวนี้ทั้งชุดนี้นะครับมาเปลี่ยน แต่ คิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็คงจะไม่มีหยดเพราะอีพ็อกซี่ตัวนี้มันจะคล้ายๆกาวเชื่อมโลหะนะครับมันจะแข็งปล่อยทิ้งไว้ปุ๊บมันจะแข็งเลยแข็งเป็นพลาสติกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับรอสักชั่วโมงหนึ่งก่อน ให้มัน แข็งตัวนะครับ นี่นะครับ เนี่ย อีพ็อกซี่มันจะเคลือบมันจะเคลือบนะครับเคลือบเป็นเชื่อมไปเลย เดี๋ยวอีกสัก พักหนึ่งเรามาดูกันนะครับว่า ใส่น้ำไปแล้วน้ำยังจะหยดตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็หลังจากที่ทิ้งไว้สองชั่วโมงนะครับ สองสามชั่วโมงแล้วทีเนี้ย เอาน้ำมาลองใส่นะครับ ผลปรากฏว่าน้ำหายหยดจากไอ้ตรงจุดที่มันรั่วนะครับแต่ดันมาออกตรงขอบบนนี้นะครับขอบดำๆเนี่ย ซึ่งเป็นขอบที่มันต่อกับอลูมิเนียมนะครับนานมาออกตรงนี้อีก ลุงน้ำตาลก็เลยเอาอีพ็อกซี่นะครับยาปิดไปเลย นี่นะครับ ก็เอาอีพ็อกซี่เนี่ยยาปิด อ่าฝั่งนี้ไปเลยนะครับ ยาปิดยาปิดก๊อกด้านบนเนี่ยเห็นไหมตรงขอบดำๆนะครับ ก็ยาปิดไปเลย ดูซิมันจะรั่วตรงไหนอีก โอเค เดี๋ยวรอให้แห้งครับมาเติมน้ำครับ ตอนนี้หลังจากที่ เอาอีพ็อกซี่นะครับ อุดตรง ก๊อกตรงที่มันแตกนะครับตรงนี้ แล้วก็เอายาตรงเนี้ยข้อต่อ ข้อต่อที่อ่างท่ออลูมิเนียมกับข้อต่อพลาสติกนะครับ ก็ตอนนี้ น้ำไม่มีหยดแล้วนะครับตอนนี้ใส่น้ำไปเต็มแล้วนะ น้ำก็ไม่มีอาการหยดแล้ว ก็ ตอนนี้กำลังลองเสียบนะครับเสียบทำความร้อนอยู่ เริ่มร้อนแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องมาเช็คดูว่า อีพ็อกซี่ตัว ที่ยาไว้เนี่ย มันจะละลายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะลองเสียบ ไฟทิ้งไว้ให้มันร้อนตอนนี้เริ่มร้อนละ ให้มันร้อนไปเรื่อยนะครับจนน้ำเดือดแล้วจะมาดูว่าอีพ็อกซี่ตัวพวกเนี้ย มันจะ ละลายหรือเปล่านะครับ โอเค ก็ถ้าไม่ละลายก็ถือว่า ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็นี่เลยเปลี่ยนสปริง อ่าเอาอีพ็อกซี่ยาจุดที่มันแตกแล้วก็จุดที่น้ำซึม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพอมันร้อนจัดแล้ว อ่าอีพ็อกซี่จะมีปัญหาหรือเปล่าจะละลายไหมอะไรไหมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่เสียบ อ่าปลั๊ก ทำความร้อนทิ้งไว้นะครับตอนนี้ให้เพื่อนๆมาดูนะครับก็มันอยู่ที่อุ่นแล้วนะครับก็ตอนนี้ ร้อนแล้วนะครับ ก็ โอเค อ่า อีพ็อกซี่ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ใช้งานได้ปกติตอนนี้น้ำไม่มีหยดนะครับ ก็สำหรับ ภารกิจลุงน้ำตาลพาทำนะครับก็ซ่อม ตัวนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย เขาเรียก อ่า ถ้าจะเป็นถ้าเป็นตัวเล็กก็เรียกกาต้มน้ำร้อนนะแต่ตัวนี้เขาเรียกเขาเรียกอะไรเขาเรียกเนี่ยมีป้ายบอก อ่า water อะไรเนี่ย water boiler ก็ มันเป็นชื่อของมันนะครับ water boiler ก็น่าจะ เป็นคุลอ่าถัง cooler ที่ ทำความร้อนนะครับทำเป็นอ่าต้มน้ำร้อนนะครับก็ ตอนนี้น้ำอาการที่น้ำหยดหายไปแล้วนะครับแล้วก็ สรุปคือเปลี่ยนสปริง อีพ็อกซี่ยาตรงที่แตกนะครับตรงก๊อกตรงจุดที่แตกแล้วก็ตรงจุดนี้ที่น้ำมันซึมออกนะครับ ก็น้ำไม่มีหยดแล้วนะครับ อี พี นี้ลุงน้ำตาลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยว อี พี หน้านะครับลุงน้ำตาลจะมา ซ่อมอะไรให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ ตอนนี้ น้ำเสียงเดือดได้ที่เลยแล้วเดี๋ยว มาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ